สวัสดีค่ะพี่ต้อยนะคะ วันนี้พี่ต้อยก็พามาดูข้าว ออกรวงแล้วค่ะ นี่ให้ดูใกล้ๆ อันนี้เป็นนาดำนะนี่ค่ะ ใช้รถดำ ข้าวประมาณสองเดือนกว่านะคะ นี่ออกรวงแล้วค่ะดู รวงสวยเลย นี่ค่ะ ต้นก็ไม่สูงมากนะ ไม่เหมือนสมัยก่อนพ่อแม่พี่ต้อยทำนาดำใช้คนดำอ่ะ ต้องเอาก้าไปดำอ่ะโอ้โห ข้าวสูงท่วมหัวนะเวลาจะเกี่ยวอ่ะต้องนาบต้องนาบข้าวให้ราบไปทางเดียว ต้องพ่อต้องเอาไม้ไผ่ไปนาบ ให้ไปทางเดียวแล้วก็ใช้คนเกี่ยวนะคะแต่เดี๋ยวนี้มันสะดวกสบาย ใช้รถเกี่ยวมาดูรวงข้าวกันค่ะ สองเดือนกว่าปลูกข้าวก็สามเดือนนะคะข้าวบางทีก็ข้าวเก้าสิบห้าวันข้าวเก้าสิบวันข้าวร้อยวันกว่าวันนิดๆนะคะ นี่ค่ะ เนาะ ปลูกข้าวก็ไม่นานได้เงินละค่ะนี่ค่ะพาดูรวงใกล้ๆนี่ค่ะ อืม แต่ตรงเนี้ยไม่ได้โยนตอนนั้นน้ำเยอะเมื่อคนดำไม่ได้ดำ เนี่ยแต่ตรงที่นั่นแหละโยนไปนะคะในตรงกลาง ดูค่ะรวงออกรวงแล้วค่ะ เดี๋ยวออกรวงเยอะๆพี่ต้อยจะพามา ให้ชมอีกนะคะตอนนี้ดู นี่ค่ะ พามาดูข้าวออกรวงแล้วนะคะ ค่ะ อืม อืมแต่นาตรงโน้นน่ะกำลังแดงอ่ะ หญ้าลงค่ะเพี้ยลงหญ้าลงตายหมดเลยนะ มันเป็นเพี้ยลงด้วยนะคะแต่ต้นนะตรงนี้ไม่ลง นานี้ไม่ลง ดูค่ะ พาดู ข้าวออกรวงแล้ว แป๊บเดียวก็ได้เกี่ยวละ <laughs> ค่ะ อากาศร้อนมากๆนะฝนไม่ลงเลย ฝนไม่ตกเลยอ่ะ เขาบอกว่าจะมีพายุฤดูร้อนก็ไม่มาสักที ค่ะโอเคนะคะคลิปสั้นๆ พามาดูข้าวออกรวงแล้วค่ะนี่ค่ะ ดูให้ดูใกล้ๆซูมใกล้ๆเลย นี่ค่ะกอข้าวนะคะนี่ค่ะ หญ้าเยอะค่ะ <laughs> ดู หญ้าเยอะค่ะ โอเคค่ะ Thanks for watching ขอบคุณที่รับชมนะคะ ค่ะพามาดู ทุ่งนา ดูข้าว บายค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะบาย